เดี๋ยวหญิงขอเท่านี้เท่านี้นะเดี๋ยวหญิงจะออกไปแล้วเดี๋ยวกลับมา ผมจะบอกเขาบอกว่าเอาไปทั้งกระเป๋าเลย ผมจะไม่หยิบ20 40ตะกี้ขอเท่าไหร่นะ60ใช่ไหม50ได้ไหม ไม่มีต่อรองถ้าข้างในนั้นมีอยู่ 1,500 เอาไปเลยแล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเอากลับมา เพราะเราเป็นเนื้อเดียวกัน เห็นไหม ถามแม่ผมก็ได้ พ่อผมกลับมาบ้าน กระเป๋าตังค์ตอนแรกก็หนาพอพ่อจะออกไปทำงานอีกครั้งหนึ่งรู้สึกเหมือนกระเป๋ามันแข็งลงใช่ไหมแม่ ใช่ไหมครับ ใช่นะ จำไม่ได้แล้วอายุมากขึ้น เป็นเนื้อเดียวกันและกระเป๋าเดียวกันเอเมนงั้นถ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของเรา เราก็เป็นเจ้าของพระเจ้าเหมือนกัน เราเรียกใช่ไหมพระเจ้าของฉัน เอเมน ไม่เพียงแต่ของของเราเป็นของพระองค์ของของพระองค์ก็เป็นของเราถ้าเราตระหนักว่าเราอยู่ในพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์มันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะใช้ความเชื่อรับเอาของพระองค์เข้ามาเป็นของเรา เอเมน บางครั้งมีความคิดทำไมของที่เราขอแล้วยังไม่ได้อีกยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าถึงเวลาไปแล้ว แต่เรายังไม่เชื่อว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และมีสิทธิ์ไปเอาเท่านั้นเองเวลาผมกลับเข้าบ้านเนี่ย เวลาผมไปบ้านแม่ผมไม่ต้องบอกแม่ อย่าโกรธนะ คืออย่างนี้อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย คือเดินทางมาเนี่ยมันนานไงรถก็ติดไม่ได้กินน้ำมา2 ชั่วโมงแล้วแม่จะว่าอะไรไหมถ้าเกิด ขอน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่ง อย่าว่าอะไรเลยนะเคยทำแบบนี้ไหมแม่ไม่เคยนะ ไม่เคย พอไปถึงแม่จัดการเอาน้ำมาให้ถ้าเขามีน้ำอะไรพิเศษอยู่ในตู้เย็นซื้อมาแพงแค่ไหนน้ำอะไรบ้างน้ำ อะไรนั่นแหละที่ เขาชอบซื้อนั่นแหละนะขวดนึงเป็นพันเทใส่ให้ลูกกิน พระเจ้าตั้งสำรับให้เราแล้วเอเมนถ้าเราเชื่อว่านี่คือแม่ของเราของของแม่ก็เป็นของของเราผมสามารถเปิดตู้เย็นและหยิบทุกอย่างที่เป็นของแม่มากินได้ จริงไหมครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราหรือเปล่า เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์หรือเปล่า มีอะไรที่พระองค์ยังหวงกับเราหรือเปล่ามีอะไรที่ยังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะให้เราหรือเปล่าไม่มี ถ้าพระองค์ให้ชีวิตของพระองค์แล้วพระองค์ก็ให้ทุกอย่างได้หมดเหมือนกัน ถูกไหม มีอะไรไหมที่ให้ทั้งชีวิตแล้วแต่อีกเนี่ยของเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนยังไม่ถึงเวลามีไหม ไม่มี นั่นคือประการที่2ประการที่3นะครับอยู่ในข้อ26เพื่อจะได้ทรงทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์โดยการทรงชำระด้วยน้ำและพระวจนะ ในภาษาอังกฤษจะบอกว่าโดยการทรงชำระ ด้วยน้ำโดยใช้พระวจนะ พระวจนะของพระเจ้า คือน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดที่จะชำระจิตใจของคุณ ดังนั้นสิ่งที่สามที่พระองค์จะทำให้กับคุณเมื่อคุณตระหนักว่าคุณอยู่ในพระองค์ นั่นก็คือพระองค์จะใช้พระวจนะนี่แหละชำระจิตใจคุณทุกวัน เอเมน แล้วในที่สุดคุณจะ รู้ทันทีเลยว่าความคิดมันไม่ถูกต้องเข้ามาแล้วคุณจะใช้พระวจนะในการขับไล่มันออกไป นะครับประการต่อมานะฮะในข้อที่28ข้อ27เพื่อพระองค์จะได้มีคริสตจักรที่มีสง่าราศีไม่มีตำหนิริ้วรอยหรือมลทินใดๆเลยแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิคริสตจักรก็เปรียบได้กับวิหารของพระเจ้านั่นเองคริสตจักรคือมนุษย์นะ วิหารของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ก็คือมนุษย์แต่ว่าวิหารในพันธสัญญาเดิมเป็นเพียงแค่เงาของของจริงพวกเราเนี่ยคือวิหารของจริง วิหารซึ่งเป็นแบบและเงาในพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์บอกว่าห้ามคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้าไปปฏิบัติงานอยู่ในนั้น จะต้องแข็งแรงและสมบูรณ์เท่านั้น เพราะอะไรเพราะความเจ็บป่วยคือกิจการของมารแล้วพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะใช้พระวจนะดุจน้ำในการชำระคริสตจักรนั่นหมายความว่าคริสตจักรของพระองค์จะได้รับการรักษาด้วยเช่นกัน และการรักษานี้จะมาจากพระวจนะเนี่ย พระวจนะจะเป็นน้ำที่ชำระเอาโรคทุกโรคออกมาจากร่างกายของเราด้วย เอเมน เอเมนผมไม่บังคับนะว่าคุณมาโบสถ์นี้ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันแต่ถ้าอยากสุขภาพดี อ่านซะ เอเมน เหมือนแต่เดียวกันคุณไปโรงพยาบาลมาหมอให้ยามาเยอะผมบังคับคุณได้ไหม ต้องกินนะวันละ3 มื้อหลังอาหาร ผมบังคับคุณไม่ได้แต่อยากหายไหม ถ้าอยากหายจงกินซะ พระคัมภีร์เหมือนกันนะครับ ถัดไปข้อ29นะครับ28เช่นนั้นแหละสามีจึงควรจะรักภรรยาของตนเหมือนรักกายของตนเองพวกเราคือพระกายของพระคริสต์และพระเยซูรักพวกเราเหมือนกายของพระองค์เอง ผู้ที่รักภรรยาของตนก็รักตนเอง พระเยซูรักเราไหมครับ พระองค์ทรงรักเราเหมือนรักพระองค์เอง พอเห็นหรือยัง พระองค์รักพระองค์เองมากกว่าเราไหม นี่แหละความจริงที่อยู่ในข้อนี้สำคัญ ถัดไปในข้อ28 29นะครับเพราะว่าผู้ใดเกลียดชังเนื้อหนังของตนเองมีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอมเหมือนพระคริสต์ทรงกระทำแก่คริสตจักร ถ้าเราเกลียดชังตัวเราเองเราคงไม่หาเสื้อผ้าดีๆมาใส่ ถ้าเราเกลียดชังตัวเองจริงๆเราคงไม่ใช้เครื่องสำอางราคาแพงถูกไหมครับคุณหนุ่ย เรามีแต่อะไรเลี้ยงดูและทนุถนอมร่างกายของเราเอง พี่เปียกเช้านี้ทานข้าวกี่จานครับ จานเดียว ก็เลี้ยงดูและทนุถนอมพอประมาณ ถูกไหม เราทำอะไรกับร่างกายเราเอง เราเลี้ยงดูและทนุถนอมเราพาร่างกายนี้ไปหาอาหารดีๆกินอยู่ตลอดเวลารู้ไหมนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดกับชีวิตของเราด้วยนั่นคือประการที่4ใช่ไหม 4แล้วหรือยัง 4แล้วนะคือพระองค์เลี้ยงดูเรา พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเราพระองค์จะให้เราได้อิ่มหนำสำราญด้วยของที่ดีที่สุดในประเทศนี้เอเมน และพระองค์จะทนุถนอมเราด้วย นั่นหมายความว่าเราจะสัมผัสถึงความรักของพระองค์ได้อยู่ตลอดเวลา ตราบเท่าที่เราตระหนักว่าเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ นี่คือ5สิ่งที่คุณจะสัมผัสได้เป็นผลมาจากการตระหนักว่าคุณอยู่ในพระองค์และคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ เอเมน สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับทุกคนแต่จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่ตระหนักถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วพระเยซูได้อธิษฐานเผื่อพวกเราในวันนี้ด้วยเพื่อที่พวกเราจะได้รู้ว่า เราเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา และเพื่อที่พวกเราทุกคนจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทั้งพระบิดาและกับพระองค์ด้วย ในวันนี้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์แล้ว ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้เรากระทำจะสามารถกระทำได้ พระเยซูตรัสว่าผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการที่เรากระทำนั้นด้วย พระเยซูกระทำกิจการในครั้งใดพระองค์ตรัสว่าพระบิดาในเราเป็นผู้ที่กระทำถ้าเราตระหนักถึงพระบิดาที่อยู่ในเราเราจะได้กระทำกิจการของพระองค์ เอเมนเคยวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วคิดไหม พระเจ้าเมื่อไหร่เสด็จมาพระเจ้าเมื่อไหร่เสด็จมา ลูกวางมานานแล้วนะเนี่ย จะมาหรือยัง ลูกยังขนไม่ลุกเลย พระองค์หายไปไหน โอ้ยเสียหน้าแล้วเนี่ยเหลือข้าพระองค์อยู่ในห้องนี้คนเดียวเอง ถ้าเราคิดแบบนี้เรายังไม่ตระหนักว่าพระองค์ก็อยู่ที่นั่น เห็นไหม ถ้าเราตระหนักเราสามารถเกิดผลและทำงานของพระองค์ได้ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้เราขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราขอบพระคุณที่พระองค์ได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเราขอบพระคุณพระองค์เมื่อเราตระหนักว่าเราอยู่ในพระองค์พระองค์อยู่ในเราเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์และพระองค์ทรงรักพระองค์ทรงรักเรา เหมือนรักพระองค์เองและพระองค์ทรง เตรียมสิ่งสารพัดพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราพระองค์ทรงทนุถนอมเรา ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยเราจะเติบโตขึ้นในความรักของพระองค์เราจะซาบซึ้งในความรักที่พระองค์มีให้กับเราเราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ที่ชำระล้างจิตใจของเราให้สะอาดและบริสุทธิ์เพื่อเราจะได้เป็นคริสตจักรที่บริสุทธิ์ปราศจากมลทินแต่เต็มด้วยสง่าราศีของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เอเมน วันนี้ดีใจไหมครับที่ได้มาที่นี่ เอาละครับมีใครมีคำพยานอะไรไหมที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟัง มีไหม